ไข่ในละอ่ะกอไก่ ก็เอ๋ยกอไก่ ขอไข่ อ่ะโอเค ขอไข่ทีนี้ ขอไข่เขียนหัวกลมกลมไหนขอไข่
กอไก่กอไก่
อ่ะเอาขอไข่ด้วย
กอไก่
เอากอไก่กอไก่อ่ะกอไก่ก็กอไก่ กอไก่ลากลงมา แล้วก็ลากขึ้นไป โอเค ขอไข่ทำหัว
กอไก่กอไก่
เอ้าจะไม่เขียนตัวอื่นเหรอ
กอไก่กอไก่
เออกอไก่ก็กอไก่ เขียนตัวอื่นบ้างสิ ทำหัวกลมกลมเอ้ยกอไก่ไม่มีหัว อ่ะลากลงมา แล้วก็ลากขึ้นไป โอเค ขอไข่อ่ะงองูบ้างเอางองูบ้าง
กอไก่
เออกอไก่อ่ะลากขึ้นไป